ในนามของกรมประชาสัมพันธ์ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ ได้มีวิสัยทัศน์ว่าสิ่งที่เป็น โบราณวัตถุที่ทรงคุณค่าทางด้านการสื่อสารมวลชนของโลก ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีคุณูปการต่อ คนไทยในปัจจุบันและในอนาคตหน้า สิ่งที่อาจารย์ได้รักษาเก็บไว้ อาจจะเกิดประโยชน์เฉพาะครอบครัวอาจารย์เท่านั้นแต่อาจารย์เล็งเห็นว่าสิ่งนี้จะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยและการเรียนรู้ของทั้งคนไทยและคนทั่วโลก ผมในนามของท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ไว้อย่างสูงณโอกาสนี้และขอให้พวกเราปรบมือให้ท่านด้วยครับ
ยินดีครับยินดีอย่างยิ่ง ยินดีอย่างยิ่งด้วยเลยยินดีครับยินดีมากๆเลย
ขอบคุณ
อ่า โอ้ ทำเป็นกี่งาน กระดองที่มีค่าที่
เราฟังเสียง เนี่ยเสียงอยู่ในกระบอก เนี่ยที่เขาบอกกรมประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงเนี่ยคือเนี่ยคือกระบอก
อ๋อคืออันนี้
ใช่ใช่
เนี่ยคือกระบอกเสียง
ครับ
เด็กรุ่นหลังจะยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
แล้ว เนี่ยมัน
นะครับ
คือท่านก็จะบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์เป็นแผ่นเสียงของรัฐบาล
ครับเนี่ยครับก็จะเสียออกมาตรงนี้ พวกนี้อายุประมาณ150 ปี
โอ้
ครับ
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 แล้วประวัติคอนลิงเก้นี่ก็คือ
คือคนที่เป็นทหารราบชาวเยอรมันที่ประพันธ์บทเพลงนี้รับเสด็จรัชชาติตอนที่เสด็จวังวิลเลนบูร์
อ๋อ
ครับผม
ครับครับครับ
ใช่
โอ้อาจารย์ เป็น สุดยอดจริง
ครับ
ขออนุญาตที่อาจารย์นี่คือของดั้งเดิมเดิมหมดเลยใช่ไหมฮะ
ของเดิมเลยดั้งเดิมเลยใช่ใช่ครับดั้งเดิมเลยเป็นแบบนี้เลยไปเปื่อยอย่างเงี้ยครับเก่ามากเก่ามาก มี serial number ข้างล่าง หลอมหมดเลย
มันลีมันโดย
ครับ
สภาพอากาศ
ใช่
ประเทศเรา
ครับ เนี่ยเสียงมันจะมีเสียงคนพูดอยู่นะครับเพราะว่ามีการบันทึกไว้พวกนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเทคโนโลยีในการบันทึกเสียงแรกของโลกเลย
นั้นก็ต้องเอาเสียงนั้นไปออกมา โลดแล่น อยู่ใน นิวมีเดีย
ค่ะ อาจารย์ก็มีส่วนหนึ่ง
ครับและเนี่ยครับ นี่ก็คือแผ่นเสียงเพลงชาติฉบับแรกของสยามที่กรมโฆษณาการหรือกรมประชาสัมพันธ์บันทึกเนี่ยแหละครับ
ถามท่านว่า
อันนี้เป็นดนตรีสากลหรือดนตรีไทยเรือครับ
บรรเลงโดยดุริยางค์ทหารเรือเป็นดนตรีสากลเป็นเพลงแตร
อ๋อเป็นดนตรีสากลแล้ว
ในลองร้องด้วยเพลงชาติฉบับดั้งเดิม
อยากฟังของจริงไหมครับเดี๋ยวผมเปิดจากเครื่องนี้ให้ฟัง
มันเนื้อมันบอกว่าประเทศสยามนามประเทืองว่าเมืองทอง
เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านลองฟังดูเลย
ฟังดี
ครับ
เป็นคุณหนูนะคุณหนู
ครับถือเป็นประวัติศาสตร์เลย
ท่านลองยืนเข้าซีนเลย
อันนี้เป็นของจริงเลยนะครับ
ของจริงนะ
ของจริงเลย แล้วก็เป็นแผ่นที่หายากมากๆเลยครับ
โอเคนะ ประเทศสยามนามประเทืองว่าเมืองทอง เดี๋ยวต้องรอตอนสุดท้าย ตอนที่ว่าจบก่อน
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในครับ อันนี้จะไม่ยกเขาเป็นรุ่นแรกเลย
เรา
ครับ
เป็นรุ่นที่ต้องยกเอง
เป็นรุ่นไหนรุ่น
โอ้แผ่นเสียงนี้มัน ประมาณ
ปี ตอนนั้นกรมโฆษณาการประกาศให้มีการผลิตเนี่ยคือ 2477 สิงหาคม 2477 แล้วก็
ก็ห
ส่งไปที่โอเดียนเยอรมัน
ลังปฏิวัติ
และใช่ครับหลังจากเหตุของประธานปฏิวัติเนี่ยแหละที่มีเพลงชาตินะครับหลังจากนั้นก็ส่งกลับมาขายครั้งแรกสุดแผ่นละ2 บาท ครับ
2 บาทปี77เนี่ยนะโอ้โหแพงมากครับผมว่า
ใช่ครับ แพงมาก
แพงมากแพงมาก
คือสาเหตุเพราะว่าไม่มีคนซื้อไปฟังกัน
ครับ
ก็เลยแพงมากเพราะว่าจำนวนขั้นต่ำในการผลิต
กี่ท่านทราบไหมผลิตกี่แผ่นนะ
ถ้าที่ทราบเนี่ยไม่กี่พันแผ่นเอง นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือ ทางราชการก็แจก
เครื่องนี้เมื่อตอนปี77นี่ราคาเท่าไหร่
ลำบาก
อย่างตัวนี้ก็ถือว่าหายากครับเพราะเป็นแผ่นล็อกกับทางคือจะต้องวางเข็มตรงกลางแล้วก็เล่น นะครับ
ของดังนะ
นะครับ
อันนี้เครื่องบันทึกเสียง
อันนี้เครื่องลบ
อ๋อลบเหรออ๋อลบ
แล้วเข็มจะค่อยๆไหลออกมา
ท่านรองกับอาจารย์อยู่ระหว่างเอดิสันสองตัวนี้ดีไหมคะนี่เครื่องเล่นนี่เครื่องลบ
ได้ครับ
นี่เครื่องอะไรนะฮะ
ลบ กระบอกเสียงค่ะ
อ๋อตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ
เครื่องลบเลย
ค่ะ
ลบ
ค่ะและ ขอถือ ดีเลยค่ะ
อ๋อได้
อาจารย์บอกว่าเครื่องไอ้ตัวกระบอกใช้ได้
ก็สองตอนนี้
ครับ
แล้วกันออกครับนั่นแหละครับ
ได้ยิน
ครับ โอเค ครับ
เป็นตุ๊กตาได้รำบนแผ่นเสียง
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะได้เห็นกัน
อย่างนั้นขอบันทึกเลยนะคะ อย่างนั้นขอระหว่างอาจารย์กับท่านรองหรือว่ามีคนช่วยได้ไหม
ขามัน
สุดยอดเนี่ยเพิ่งมีความรู้เลยเนี่ย โอ้ อาจารย์นี่ถือว่าโอ้
เนี่ยถ้าไม่มาวันนี้ไม่รู้ว่ากระบอก
ไม่รู้เลย
เนี่ยครับอันนี้ขามันกันให้มัน คงที่เรียบร้อยกัน
โอ้ไม่รู้เลยฝรั่งเขาสร้างความเพลิดเพลินนะขนาดนี้
เดี๋ยวจะเห็นในสิ่งที่น้อยคนจะได้เคยเห็น
เออไม่เคยเห็นนะ
อ๋อแบบนี้เอง
เออ
ต้องเอามาวางตรงสลัก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วคนไทยใช้กระบอกเสียงแน่มากเลย
นะครับ เนี่ยแล้วก็เต้น
อ๋อแล้วก็ฟังเพลงไป
ใช่ แล้วกันเนี่ยครับมันก็จะเต้นเต้นเต้นของมัน
เอ๊ะทีวีไม่บันทึกทางด้านหน้าบ้างไงฮะทีวี
ความยากมากหายากมาก
ไม่เคยเห็นเลยอาจารย์นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เปิดมาสมัยก่อน ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
ครับ และคนสมัยก่อนนี่ก็คือแทนทีวีเพราะยุคนั้นมันไม่มีทีวีวิธีการ entertain ที่ดีที่สุดก็คือว่าฟังเพลงไปด้วยแล้วมีตาเต้นไปด้วยมี
มาก่อนนั้นลงในรายงานประจำปีของกรม
ครับ
นี่ควรจะลงรายงานประจำปีของผมเนี่ย
ปีหน้ายังทันอยู่
สุดยอด คุณยอดมากเลย
ครับ
เพราะท่านให้ปีนี้ปีหน้าได้
เต้นใหญ่เลยชอบใจเลยเพราะว่าปกติไม่ได้เต้นง่ายๆอย่างเงี้ยบางวันก็ไม่เต้นเลยเพราะว่ามันขึ้นกับลานขึ้นกับไอ้ลูกล้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับโอ้
เป็นใหญ่เลย
น่ารัก
วันนี้สนุกสนานโชว์ใหญ่เลยครับ
น่ารักอาจารย์
โอ้ท่านรอง
ครับ
มีวิญญาณ
คนดูก็มีวิญญาณท่านรองศิลปินชอบจดหมายเหตุ
เลื่อนมา ปรับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมต้องตอนนี้ผมมองไม่เห็น ตัวนี้คือตัวที่เราจะกด ให้มันอยู่ในระดับไหนนะครับสมมุติเราต้องการเยอะหรือเล็กหรือน้อยเนี่ยเรากดแล้วก็ล็อกตัวนี้สิ่งถัดมาก็คือเมื่อเราไขเนี่ยนะ ดูดีๆนะครับ
ขอบคุณท่านรอง ขอบพระคุณท่าน
มา ท่านครับเดี๋ยวนิดเดียว
ท่านผอสช
อุณหภูมิต้องเท่าไหร่ฮะ
โดยปกติแล้วอย่าไม่ควรเกิน40
ไม่ควรเกิน40 นะ
ไม่ควรเกิน40
อาจารย์ปกติแล้ว
ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันละลายพวกแว็กซ์พวกแผ่นงอแล้ว
นั่นเนี่ย
มันร้อน
แผ่นงอได้
โอ้อาจารย์มอบของมีค่าของแผ่นดินเลยนะอาจารย์
นึกถึงว่า เวลาที่แบบมีครับวันนี้วันที่2พฤษภาคม 2560 ระยะเวลาที่ผมได้ทำงานร่วมกับอาจารย์กนิกาชีวภักดีนะครับหรืออาจารย์ตุ๊กนับจากวันแรกที่ได้เจออาจารย์ตุ๊กที่ซีภาวา นะครับที่หอสมุดทูหอสิรินธร จนถึงวันนี้ ผมคาดว่าประมาณ15 ปี 15 ปีที่ผ่านมานั้นผมยืนยันได้ว่า ไม่มีใครที่ทำงานหนักในเรื่องของการอนุรักษ์เท่าอาจารย์ตุ๊กเลย นะครับคือขออนุญาตพูดออกจากใจ นะครับอาจารย์ตุ๊กเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับรู้ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องกลไกที่ยากมาก แต่อาจารย์ตุ๊กไม่ยอมแพ้ครับคือถ้าที่ผมเห็นคือไม่ยอมแพ้ กับสิ่งที่มันเป็นเรื่องของผู้ชายอ่ะซึ่งตรงนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่มีคนอย่างนี้มากนักนะในประเทศนะครับและเราก็ต้องการคนอย่างนี้จริงๆถามว่าตลอดระยะเวลาจนถึงวันนี้ ทำไมผมถึงหยุด เพราะว่าปีนี้อาจารย์ตุ๊กก็เกษียณครับนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า มันเป็นเวลาที่เหมาะแล้ว ผมคงทำงานเข้าขากับคนอื่นไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
จะ โอ้อาจารย์ ให้เกียรติมากเลยค่ะ เราไม่อยากให้อาจารย์หนีเลยอ่ะ
เข้าใจอาจารย์แต่ว่า คือ15 ปีเนี่ยผมเห็นไงว่า ผมทำงานกับใครได้แล้วมันเต็มที่จริงๆแล้วอ่ะ เต็มที่จริงๆอาจารย์
เราได้ดีจริงๆแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
ได้ความน่าเชื่อถือ ได้ดีทุกวันนี้นะคะหรือว่าก่อตั้งได้อย่างมั่นคงระดับหนึ่งค่ะก็เพราะอาจารย์มีส่วนในการส่งเสริมของทุกชิ้นที่สำคัญที่มีค่าให้กับเราจนเราสามารถสร้างบทบาท เหมือนกับว่าเราเป็นผู้นำด้านศิลป์ก็เพราะอาจารย์เป็นผู้ที่ผลักดันและอุดหนุนมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ในโอกาสที่จะเกษียณต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ยินดีเสมอ ยินดีจริงๆครับก็ไม่เสียดาย ไม่เสียดาย15 ปี เราทำเต็มที่ให้ประเทศชาติแล้วนะครับผมเชื่อว่า ด้วยคนสองคนเราทำเต็มที่ให้ประเทศชาติจริงๆ เหนือกว่าที่ยอดมนุษย์จะทำได้ด้วยซ้ำอ่ะผมเชื่ออย่างนี้จริงๆ นะครับก็ เป็นเวลาที่โดยสมควรนะครับขอบคุณครับ